짐을 맞이할 준비는 되었느냐? 누추한
โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง EdenGuide อีกเช่นเคยเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะต่อกับคลิปที่แล้วเลยเนาะ คลิปที่แล้วเนี่ยเราได้ทำการ เจาะลึกเรื่อง skill ของตัว Sakuyo Inferno หรือว่า Sakuyo ร่างโตนั่นเองเนาะ ก็ผมก็เลยถือโอกาสพิเศษเลยละกัน ในเมื่อเรา มี Sakuyo Inferno แล้วเราก็จะมาเจาะลึกเรื่อง Sakuyo ตัวธรรมดาของเราก่อนเลย ว่าตัวเนี้ย มันเก่งไหมเนาะเพราะว่าเห็นร่างใหม่มันเก่งนะเราดูว่าร่างเก่า ที่มันมาก่อนเนี่ยมันเก่งหรือเปล่า เอาจริงๆแล้วเนี่ยร่างเก่าที่ผมได้ลองเล่นมาตั้งนานแล้วแหละคือตัวเนี้ยมันมาค่อนข้างนานแล้วนะ ต้องบอกเลยว่ามันเก่งนะแต่ว่ามันเก่งแบบแอบๆอ่ะ มันไม่ได้เก่งเวอร์แต่มันเก่งแอบๆก็เป็นตัวธรรมดานะครับเป็นเผ่า Beast เหมือนเดิมเนาะ วันนี้เราก็จะมาดูว่าตัวเนี้ยมันทำอะไรได้บ้างเนาะแล้วก็มันดียังไงเอาไว้ใช้ทำอะไรได้บ้าง ตัว Sakuyo นะครับ Sakuyo ร่างปกติเนาะเรียกว่า Sakuyo อะไรดี เมื่อกี้เป็น Sakuyo Inferno เป็น Sakuyo ร่างโตซาคุนม อันนี้เป็นอะไร Sakuyo ร่างเด็ก ซากุจิ๋วอะไรเงี้ยซากุจิ๋ว เป็น Sakuyo แล้วกันนะ ก็จะได้รับฉายาว่า Sword of Hubris นะครับก็น้องตัวนี้ก็ตัวแสบอยู่เหมือนกันเพราะว่า โดยความหยิ่งยโสของน้องแล้วเนี่ย ก็เลยได้ชื่อว่า Sword of Hubris นะครับ Hubris แปลว่าหยิ่งยโสเย่อหยิ่งเนาะ โดย Sakuyo เนี่ยก็จะมาพร้อมกับ Artifact โยชิโมโตะซามอนจิเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นดาบ เล่มนี้เลย สีแดงๆนะ เข้าเรื่องเลยก็คือ Sakuyo เนี่ยเป็นตัวละครเผ่าธรรมดานะครับเป็นเผ่า Beast เหมือนตัวร่างโตเลยเนาะ แล้วก็เป็นสาย Dex นะครับโจมตี เป็น damage ซะส่วนใหญ่แล้วก็ เป็นการโจมตีกายภาพเนาะ แล้วก็อยู่ในคลาส Warrior นะครับก็คือตัวเนี้ยเป็นตัวตีระยะใกล้ แล้วก็ มีความ balance ในการโจมตีแล้วก็การป้องกันนะครับ แล้วก็ความพิเศษของตัวน้อง Sakuyo เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการทำ damage เป้าเดี่ยวหรือว่า Single Target นั่นเองเนาะ บอกไว้ก่อนว่าตัวนี้เนี่ยมันมีความ พิเศษอย่างหนึ่ง เรื่อง skill ของมันเรามาดู skill กันดีกว่า โดย skill แรกที่เราจะมาดูกันและเป็น skill พิเศษเลยนั่นก็คือ skill passive Blade Form Blade Form เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าการโจมตีปกติของตัว Sakuyo เนี่ยจะไม่เหมือน โซตัวอื่นเนาะ คือการโจมตีปกติของตัวปกติเลยมันจะมีการโจมตีธรรมดา แล้วก็ใช้ sub skill แล้วก็ใช้โจมตีธรรมดา แล้วก็วน sub skill ต่อไปใช่ไหม แต่ว่าตัวของ Sakuyo เองเนี่ย การโจมตีธรรมดานะครับ จะไม่มีเนาะ จะมีแค่การใช้ sub skill เฉยๆ อันนี้คือความพิเศษของตัวนี้เลย ก็คือไม่มีโจมตีปกติ มีแค่ใช้ sub skill 1แล้วก็2สับกันไปเรื่อยๆ แต่ว่าเงื่อนรายละเอียดของตัว passive เนี่ย ให้เรารู้กันว่ามันเป็นการเก็บ stack 7 stack เนาะ เรียกว่า Blade Form ซึ่งจะเก็บเอามาให้ตัว sub skill 1ใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราจะไปอธิบายอีกทีหนึ่งที่ sub skill 1อ่ะ งั้นมาดู sub skill 1เลย Triple Heaven Thunder นะครับ ตัว sub skill 1เนี่ย Sakuyo นะครับ จะเป็นการโจมตีเป็นชุดเนาะเขาเรียกว่าอะไร ปาน <laughs> เป็นเพลงดาบ จะมีทั้งหมด 3 ดาบนะครับ โดยแต่ละดาบเนี่ยมันก็จะมีความสามารถแตกต่างกันเนาะ ดูที่ตัว passive ด้วย แต่เราเอาแบบตัวดาบเปล่าๆก่อนเลยว่ามันทำอะไรได้บ้างเนาะ มาเพลงดาบที่1เนาะ Strike One เป็นชื่อว่า Phantom นะครับ ตัว Sakuyo เนี่ยจะวาร์ปไปหาศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุดเนาะ แล้ว Sakuyo นะครับก็จะฟันใส่ศัตรูเนาะ ซ้ายขวาแล้วก็กระโดดลงมาฟันตึ้ง3ฮิต โดยจะทำ damage อยู่ที่ 210% ของตัว Attack ของ Sakuyo เองนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย Sakuyo ก็จะต่อที่ดาบที่2เนาะ ดาบที่2เพลงดาบที่2 Lighten Sakuyo นะครับจะยืนอยู่ข้างหน้าฝั่งตรงข้ามเนาะ แล้วก็รัวดาบไปเลยก็คือฟันยับยับ ก็คือฟันแบบเร็วๆอ่ะปุ๊บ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 ทำ damage อยู่ที่ 270% ของ Attack ของ Sakuyo เนาะ พอหมดท่านี้แล้วเนี่ย Sakuyo ก็จะไปที่ดาบที่3นะครับ พอมาดาบ3ปุ๊บ Strike 3ก็คือชื่อว่า Sky Tear นะ Sakuyo เนี่ยจะชาร์จนะครับ แล้วก็ dash ไปข้างหน้าแล้วก็กลับมาข้างหลัง dash ไป dash กลับนั่นแหละ ใส่ศัตรูที่อยู่ใกล้เนาะ ซึ่งก็จะทำ damage อยู่ที่ 330% ครับ แล้วพอครบ stack ที่3เสร็จแล้วเนี่ย ครบดาบที่3แล้วก็จะไปที่ sub 2ซึ่งมันก็จะวนอย่างนี้เรื่อยๆเนาะ ก็จะมาแบบ sub 2แล้วก็มาดาบ1ดาบ2แล้วก็ดาบ3แล้วก็วนไป sub 2ใหม่ แล้วก็ดาบ1 2 3ใหม่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ โดยที่จะไม่มีการโจมตีแบบ normal attack หรือว่าโจมตีปกติเลย ซึ่งอันนี้ก็คือความพิเศษของตัว Sakuyo เองนะครับ อ่ะแล้วคราวนี้พออันนี้คือเพื่อนๆอ่ะจะเห็นว่า sub skill 1อ่ะมันไม่มีอะไรเลย มันมีแค่ทำ damage แต่ทำแบบ 3 แบบแค่นั้นเอง คราวนี้เราก็จะมาดูที่ passive เพราะว่าตัว passive เนี่ยมันจะ buff ตัว sub skill 1นะครับ โดย Sakuyo เนี่ยจะต้องเก็บ stack ทั้งหมด 7 stack เนาะ แต่ละ stack เนี่ยมันก็จะมี buff ที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งมันก็จะค่อยๆไล่เรื่อยๆ จนไปถึง 7 เนาะ มาดูที่ stack ที่ 1 ไอ Blade Form เนี่ยมันจะเป็น buff สีน้ำเงินเนาะ เป็น buff ดาบสีน้ำเงินบนหัว Sakuyo อ่ะ stack ที่ 1 เนี่ย มันจะไป buff skill ดาบที่ 1 ของ Sakuyo เนาะ ดาบที่ 1 ก็คือตัว Phantom พอ Sakuyo เนี่ย dash warp ไปหาศัตรูเนาะแล้วก็ฟัน ถ้าเรามี1 stack ของ Passive Blade Form จะทำให้ตัวละครที่โดนเนี่ยติด stun 3 วินะครับฮะก็คือเพิ่ม stun เข้ามา 3 วิ พอเป็นดาบที่ 2 แล้วเนี่ย ไม่ใช่ stack ที่ 2 แล้วเนี่ย ก็จะไป buff ดาบที่ 2 ของ Sakuyo เนาะ คือไลเทน พอ Sakuyo มี stack ดาบ2 stack พอ Sakuyo เนี่ยใช้ skill พอใช้เพลงดาบที่ 2 จะทำให้ตอนที่ใช้ skill เนี่ย ได้ buff cri rate 25%เป็นระยะเวลา 10 วินาที ก็คือเพิ่ม cri rate เข้ามา ตอนนี้ Sakuyo ก็จะเริ่มแรงขึ้นเพราะว่ามี cri นะ พอมี3 stack Blade Form นะครับ ก็จะไป buff เพลงดาบที่3 Sky Tear โดยฟันไปกลับเนี่ย พอกลับมาแล้วเนี่ย Sakuyo นะครับ จะแปะ debuff เกราะแตกหรือว่าลด def เนาะให้ศัตรู 25%เป็นระยะเวลา 10 วินาที ฝั่งตรงข้ามก็จะโดนลดเกราะ ก็จะเห็นได้ว่า stack ดาบ 1 2 3 ก็จะไป buff เพลงดาบที่ 1 เพลงดาบที่ 2 ก็เพลงดาบที่ 3 เนาะ ไอ้เหี้ยคล้ายๆคล้ายๆเลยคิมิซุโนะยาบะ อิจิโนกาตะ กระบวนดาบที่ 1 กระบวนท่าที่ 1 อะไรอย่างนี้ ก็มี 3 ดาบใช่ไหม stack ที่ 1 2 3อ่ะก็จะไป buff ดาบที่ 1 ดาบที่ 2 ดาบที่ 3 ตามลำดับ แล้วพอมา stack ที่ 4 5 6 เนี่ย ก็จะ วนกลับไปที่ stack ที่ 1 ใหม่ stack ที่ 4 ก็วนกลับไป stack ที่ 1 ใหม่ แต่ว่าพอได้ stack ที่ 4 แล้วเนี่ย มันจะมีความสามารถปลดล็อกขึ้นมาครับ ก็คือ Sakuyo เนี่ยจะได้ buff บนหัวตัวเองเนาะ ซึ่งเป็น buff ทำ damage เพิ่มเติม ก็คือแบบบวก damage ปลายหรือว่า damage output เนี่ย 20%เพิ่มขึ้นมาโดดเลย ซึ่งตอนแรก Sakuyo ก็จะทำ damage เฉยๆ อันนี้คือได้ damage dealt ขึ้นมาอีก 20% แล้วตัว ดาบเพลงดาบที่ 1 เนี่ย ก็จะได้รับadditional damage หรือว่า damage เพิ่มเติมอีก 100% ของ attack เนาะ ก็คือ buff ตัวเพลงดาบที่ 1 ให้แรงขึ้น พอมา stack ที่ 5 เนี่ย ตัวเพลงดาบที่ 2 ก็จะโดน buff อีกเป็น 200%แล้ว stat ที่ 6 ก็เพลงดาบที่ 3 300%ก็จะเห็นได้ว่าเพลงดาบที่ 4 เอ้ยไม่ใช่ stat ที่ 4 5 6 เนี่ย ก็จะไป buff เพลงดาบที่ 1 2 3 100 200 300%ตามลำดับ แล้วเราก็จะเห็นว่าเพลงดาบสุดท้ายเนี่ยเพลงดาบที่ 3อ่ะมันจะแรงที่สุดใช่ไหมแล้วก็บวกกับเพิ่ม damage deal อีก 20%ซึ่งตรงนี้ Sakuyo ก็จะค่อนข้างแรงมากๆแหละ แต่ว่า stat สุดท้ายก็คือ stat ที่ 7 พอ Sakuyo เนี่ยเก็บ stack ครบ 7 stack แล้วเนาะมันก็จะมีความสามารถพิเศษเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอัน ก็คือการโจมตีทั้ง 3 เพลงดาบอะเพลงดาบที่ 1 2 3 จะติด cri 100%จะการันตี critical นะครับ ก็คือทำให้ Sakuyo เนี่ยนอกจากได้ cri rate แล้วอะไม่ต้องแล้ว cri rate ติด cri ไปเลยละกัน 100%อะไรอย่างนี้ แล้วก็จาก additional damage ที่เพิ่มขึ้นมาจากเพลงดาบที่4เนี่ย20%ใช่ไหม ก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น 50%ก็คือพอ Sakuyo เนี่ยเก็บ stack ครบ 7 ก็จะได้ damage output 50%แล้วก็ตัว sub skill 1เนี่ยจะติด cri ทั้งหมดเลย ติด cri 100%ทั้งหมดทั้ง 3 เพลงดาบเลย อันนี้ก็จะเป็นตัว sub skill 1ของ Sakuyo เนาะบวกกับ passive ฉะนั้นตัวนี้เนี่ยต้องเก็บ stack นะครับอ่ะแต่ว่า stat เนี่ยมาจากไหนได้บ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน มาดูที่ sub skill 2 Merciless Heart Sakuyo เนี่ยจะยืนอยู่นิ่งๆเนาะแล้วก็ทำท่าเหมือนแบบกำลังลูดดาบตัวเองอะ่ะเออแล้วก็ร่าย buff ใส่ตัวเอง ซึ่งก็จะเป็น buff Merciless Heart buff นี้นะครับจะทำให้ Sakuyo เนี่ยimmune crowd control ก็คือกัน CC เนี่ยแหละ จะไม่โดน stun ไม่โดนล็อกขาไม่โดนอะไรทั้งนั้นเลย เป็นระยะเวลาทั้งหมด 10 วินาที แล้วเมื่อ Sakuyo นะครับ มี stat บนหัว stat ดาบบนหัวครบ 7 เออ Sakuyo เนี่ยจะได้ cri damage เพิ่มขึ้นมาอีก 50%เป็นระยะเวลา 12 วินาที ก็คือ skill นี้เนี่ยจะทำให้ Sakuyo เนี่ยต้าน CC แล้วก็เพิ่ม cri dam อีกทั้งทุกครั้งที่ Sakuyo เนี่ยใช้ skill นี้นะครับ Sakuyo จะเด้ง stack ก็คือจะได้รับ stack ดาบ 1 stack base form 1 stack เนาะซึ่งผมก็ต้องบอกเลยว่า Sakuyo เนี่ยเปิดเกมมาน้องก็จะยืนนิ่ง แล้วก็ buff ใช้ sub skill 2เลยนะครับ ก็จะได้ stack มาแล้ว1 stack อย่างแน่นอนเนาะถ้าไม่โดนขัดนะ ถ้าไม่โดนขัด แปลว่า stat base form อ่ะก็ได้มาจาก sub skill 2 Merciless Heart ละ1อัน ต่อไปไปดูที่ main skill Cosmic Embrace skill นี้นะครับก็จะเป็น skill buff ตัวเองเหมือนกัน ตัว Sakuyo เนี่ยก็จะยืนนิ่งๆ แล้วก็ ไล่ดาบแล้วก็ฟันเพลงดาบของตัวเองไป แต่ skill นี้จะไม่ทำ damage นะ แค่เหมือน buff ตัวเองเฉยๆ buff ดาบ ให้ดาบมันมีออร่าสีม่วงๆอ่ะ เออ แล้วก็จะไล่ buff Serene Heart ใส่ตัวเองเนาะ ซึ่ง buff Serene Heart เนี่ยจะทำการเพิ่ม Attack ของ Sakuyo 50%แล้วก็เพิ่ม Resistance ทั้ง Physical แล้วก็ Magic ก็คือต้านกายภาพแล้วก็ต้านเวทนั่นแหละ เป็น ประมาณ 20%เป็นระยะเวลา 15 วินาที แปลว่าเวลากด main skill เนี่ย ตัว Sakuyo จะได้ Attack เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็อึดขึ้นเนาะ แล้วก็พอกด skill แล้วเนี่ย จะได้ stat Blade Form อีก1 stat ด้วย เมื่อกี้เรารู้แล้วว่า stat Blade Form เนี่ย ได้มาจาก sub skill 2เนาะ แล้วก็ได้มาจาก main skill ด้วยนะ อย่างละ1นะครับ ต่อไปจะเป็น skill ultimate นะครับ Zero Form Annihilation ตัว Sakuyo เนี่ยจะ กระโดดสับ อันนี้ skill ulti คือ skill ทำ damage นะ เป็น skill กระโดดสับใส่ศัตรูที่มี Attack สูงที่สุด ตัวหนึ่งทำ damage 490%คือทำ damage แค่ตัวเดียวเลย เพราะเป็นตัวเป้าเดียวเนาะ ซึ่งถ้าเรากด skill ulti ตอนที่ Sakuyo นะครับ มี buff Serene Heart บนหัว skill นี้เนี่ยจะติด critical 100%นะ แล้วก็จะ ทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage แรงขึ้นเพราะว่าติด critical 100%เนาะ แต่ถ้าศัตรูตาย ถ้า Sakuyo เนี่ยกด skill ultimate แล้วศัตรูตายต้องตายด้วย skill ultimate เท่านั้นด้วยนะ ไม่ใช่แบบเหลือเลือดปิ่มหนึ่งแล้วค่อยตายนะ ต้องตายด้วย skill ultimate เท่านั้น ตัว ศัตรูเนี่ยพอตายแล้วเนี่ย ฝั่งตรงข้ามที่เหลือนะครับ จะติด silence หรือว่าติดใบ้เป็นระยะเวลาทั้งหมด 8 วินาทีเนาะก็คือ เข้าไปล้วงหนึ่งตัวตายแล้วก็ นอกนั้นก็จะโดนใบ้ทำได้แค่ตีธรรมดาเนาะ อีกทั้ง skill ultimate เนี่ยพอกดแล้วจะได้ buff Blade Form อีก1 stack นะครับ ก็หมายความว่าตัว skill ultimate เนี่ยก็จะได้รับ passive ตัว Blade Form ด้วยอีก1 stack แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ตัว ultimate เนี่ยไม่ได้ buff จาก passive เนาะคือตัว passive ไม่ได้ buff ultimate ก่อนที่เราจะกด ultimate เนี่ยเราต้องกด main skill ก่อนเพราะว่า main skill เนี่ย มันให้ Serene Heart กับตัว Sakuyo เนาะ แล้วพอมี buff Serene Heart ปุ๊บก็ค่อยกด ulti มันจะได้ติดขี100%ประมาณนี้ แล้วก็ skill สุดท้ายนะครับ skill Artifact Solitary Decimator นะครับ skill นี้เนี่ยถ้า Sakuyo นะครับมี buff Merciless Heart หรือว่า buff Serene Heart บนหัว จะเป็น buff ไหนก็ได้นะ หรือจะมี2 buff ก็ได้ สัก buff หนึ่งอะ ถ้าเรามีบนหัวเนี่ย ตัว Sakuyo นะครับจะได้รับ buff ลด damage ที่ได้รับ 32% เนาะก็คืออึดมากๆเลย 32%เนี่ย เพราะว่าตัวน้องเป็น Warrior ใช่ไหมมันจะต้องยืนอยู่ข้างหน้า ก็แปลว่าตัวน้องจะต้องได้รับ damage ด้วย เขาก็เลยเอาตัว ไอ artifact เนี่ยมาช่วยน้องเนาะ ซึ่งพอเราได้รับ เอ้ยพอเรามี artifact ใส่ให้น้องนะ ตั้งแต่เกรด Epic เลยเนี่ย ตัว Sakuyo นะครับ เริ่มเกมมาจะได้รับ stat base form แล้ว1 stat ตั้งแต่เริ่มเกมเลย ก็หมายความว่ามันก็จะได้รับ stat base form ง่ายขึ้น แต่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆนะครับ อัพ ไปถึงเกรด Legendary Plus หรือว่าทองเม็ดเนี่ย เริ่มเกมมาน้องก็จะได้รับ2 stat จากตอนแรก1 stat ก็ได้รับ2 stat แล้วก็จะสุดอยู่ตรงนี้เนาะ จะไม่เพิ่มที่เกรด Origin นะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆนะครับ อัพไปถึงเกรด Origin เนาะ มันจะไป buff ตัว Ultimate แทนนะครับไอ้ Zero for Annihilation เนี่ย ก็คือเวลาเพื่อนๆนะครับสับ ตัวละคร1ตัวตายเนาะ ตอนแรกมันสับ1ตัวแล้วตัวอื่นจะติด Silence ใช่ไหมถ้าตาย ก็จะเพิ่มอีกก็คือมีลด Attack ฝั่งตรงข้ามด้วยอีก 25% เป็นระยะเวลา 12 วินาทีเนาะ นอกจากที่เราจะไปล้วงฝั่งตรงข้ามตาย1ตัวแล้วเนี่ย แล้วฝั่งตรงข้ามก็ใช้ skill ไม่ได้เพราะติด Silence ยังโดนลด Attack อีก 25% ด้วย ก็คือตีธรรมดา ตีธรรมดาเบาด้วย ก็แปลว่าฝั่งข้ามก็คือโดน nerf ไปเลยทั้งทีมนะครับ แต่ว่า ตัว Sakuyo เนี่ยก็ไม่ค่อยได้กด ulti สักเท่าไหร่หรอกเอาจริง เดี๋ยวจะบอกว่าทำไม ยังไม่หมดนะ skill artifact อีกหนึ่ง skill ก็คือ เวลาตัว Sakuyo เนี่ยใช้ท่าเพลงดาบ1 2 3แล้วก็ใช้ sub skill 2เนี่ย ทุกครั้งนะครับที่ใช้จะได้รับ mana คืน500หน่วยเนาะ อันนี้ก็จะทำให้ตัว Sakuyo เนี่ยกด main skill ได้ถี่ขึ้น พอกด main skill ได้ถี่ขึ้นน้องก็จะได้รับ stat เยอะขึ้นเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Sakuyo วิธีการเล่นก็คือเก็บ stat ให้ครบ7 stat เนาะเพื่อทำให้ตัว sub skill 1เนี่ยแรง ซึ่งบอกเลยว่า7 stat ไม่ได้เก็บยากนะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆมี Artifact เกรด Legendary Plus เริ่มเกมมามันก็ได้2 stat แล้ว แล้วก็ พอเริ่มเกมเนี่ย Sakuyo จะใช้ skill sub skill 2นะครับ ก็จะเพิ่มอีก1 stat ก็เป็น3 stat แหละ หมายความว่าตัว Sakuyo เนี่ย ก็จะ dash ไปใช้ skill เพลงดาบที่1 Phantom ติด stun ฝั่งตรงข้าม แล้วก็ติด critical 100%ด้วย แล้วก็ใช้ skill sub 2ฟันรัวๆฟันรัวๆเพิ่ม crit rate แล้วก็อะไรอะ ติดคีด้วยใช่ไหมแล้วก็ใช้ skill เพลงดาบที่3 Sky Tear dash ไป dash กลับลด def ฝั่งข้ามก็ติดคี100%ก็คืออย่างน้อยเราจะได้ตัว stat ของพื้นฐานของตัวเพลงดาบทั้ง3อ่ะแล้วเรียบร้อย ต่อไปเราก็แค่กด main skill แล้วก็รอ sub skill 2ต่อเพื่อให้มันขึ้น stack ที่4 5 6แล้วก็เพิ่ม damage ไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็สุดที่ stack ที่7พอ Sakuyo เนี่ยมี stat ครบ7แล้วอ่ะก็ทำให้ Sakuyo เนี่ยรีด damage ได้สูงสุดแล้วนะครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันไม่ได้นานขนาดนั้นเนาะก็เป็นตัวละครที่เก็บ stack ค่อนข้างง่ายนะครับ แต่ว่า key หลักของมันก็คือการเก็บ stack ใช่ไหมมันจะชอบเจอกับ คือมันจะเล่นได้ดีอ่ะตัว Sakuyo เนี่ยจะเล่นได้ดีกับตัวละครที่ไม่ค่อยทำอะไรกับ Sakuyo อ่ะคือแบบเป็นเป้านิ่งให้ Sakuyo อ่ะฟันเรื่อยๆเนาะเพราะว่าตัวมันอ่ะเอาจริงๆแล้วอ่ะถ้าเอาแบบง่ายๆสรุปคร่าวๆเลยคือตัวมันเป็นตัวที่ตีธรรมดาแบบใช้ skill sub skill อ่ะคือฟันอย่างเดียวแค่ฟัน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 แค่นั้นแหละมีแค่นั้นแหละตัวมันมีแค่นี้แค่ฟันเฉยๆ ulti ก็ไม่ต้องกดก็ได้นะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมันเป็นตัวเป้าเดียวอ่ะมันกดไปก็ไม่ค่อยคุ้มอยู่ดีผมคิดว่านะต่อให้ฝั่งข้ามจะโดนใบจะโดนลด damage ก็รู้สึกไม่ค่อยคุ้มอยู่ดีสำหรับตัวคีเสกนะครับของ Sakuyo นะเอาจริงแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนๆน่ะกังวลว่าตัว stat base form มันจะไม่ทันเนาะคือเอาจริงมันไม่จำเป็นต้องพอถึง7 stat แล้วอะการที่เราเพิ่ม speed ให้มันอะมันก็จะทำให้ท่าของตัว Sakuyo อะออกไวขึ้น ก็ดีก็เป็นเรื่องที่ดีใส่4 speed ก็ได้ แต่ถ้าจะทำให้ Sakuyo แรงที่สุดแล้วเนี่ย แนะนำให้ใส่เป็น cri damage 4ชิ้นนะครับ เพราะว่าตัวstat ที่7ของ Sakuyo เนี่ย มันจะได้ cri dam เอ้ยมันจะได้ cri 100%ใช่ไหมทุกครั้งที่ Sakuyo ตีตัวเพลงดาบที่1 2 3อ่ะ มันจะได้ติด cri 100%อยู่แล้ว ฉะนั้นถ้า Sakuyo ยิ่ง cri เยอะ มันก็จะยิ่งแรงนะครับ ก็เลยจะแนะนำเป็น4 cri damage นะครับ ส่วนการใช้งานของ Sakuyo เนาะ Sakuyo เนี่ย เอาจริงแล้วอ่ะมันอย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นตัวที่เก่งแบบแอบๆ คือจะไม่ได้เก่งโดดขึ้นมาเหมือนอากิหรือว่าเหมือนลิสลอตเนาะ คือตัวเป็นเก่งแอบๆ ถ้าเอามาใช้ใน PVE คือถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ครับ คือตัวมันอ่ะ มันเอาแท้งมันเป็นตัวละลายแท้งนะตัวนี้ เพราะว่าแท้งมันก็แค่ยืนเฉยๆใช่ป่ะ แป๊บๆแท้งก็โดนฟันโดนลูดอะโดนลูดจนเลือดหมดแล้วเอาจริง แต่ว่า ข้อเสียของน้องคือมันเป็นตัว ตีใกล้แล้วก็เป้าเดียวด้วยแหละ มันอาจจะยังไม่เท่า คือถามว่ามันเล่นได้ไหมเล่นได้ แต่อาจจะไม่เล่นง่ายเหมือนตัวที่เป็น AOE เนาะ ถ้ามาเทียบกับตัว Sakuyo ตัวร่างโตอะ ตัวนั้นมันเป็นตัว Ranger ซึ่งระยะมันปลอดภัย แล้วก็ เป็นตัวทำ damage AOE เนาะ เพราะว่ามันจบไวกว่า อะไรประมาณนั้น แต่ถามว่าไปเล่นได้ไหมเล่นได้ครับ แต่ไม่ค่อยนิยมเนาะ ถ้าเป็นหอเผ่าอ่ะ โอเคเล่นได้ แต่ถ้าเป็นด่านปกติเนี่ย เอาตัวอื่นมาเล่นจะดีกว่าเนาะ ต่อไปเป็น PVP PVP เนี่ยเขาก็จะชอบเอามาเป็นทีมโจมตี คือทีมป้องกันเนี่ยอาจจะไม่ค่อย work เพราะว่า ตัว Sakuyo เนี่ยมันก็ค่อนข้างแก้ง่ายนะ คืออย่างที่ผมบอกว่าเริ่มเกมมาน้องใช้ sub skill 2ก่อน ถ้าไม่โดนขัด น้องก็จะ immune crowd control ใช่ไหม ซึ่งถ้าเพื่อนๆลองไปเล่นน่ะ มันจะโดนแก้ด้วยพวก แคลร์อะไรเงี้ย แคลร์มันจะพุ่งเข้ามา แล้วก็ขัด skill ตอนที่น้องแบบกำลังไล่ buff น้องก็จะโดน crowd control ครับ หรือว่าอายาเมะก็ได้ อายาเมะเนี่ยเปิดมามันจะสาดล็อกขาไปก่อน ซึ่งมันล็อกก่อนที่ไอตัว Sakuyo เนี่ยจะไล่ buff เสร็จ ฉะนั้นมันก็โดน crowd control อยู่ดี ก็เลยคิดว่าเป็นตัวที่แก้ง่ายนะครับ แต่ว่ามันเป็นตัวที่เอาแท้งลงค่อนข้างไว ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ย ไปเจอฝั่งตรงข้ามที่เอาโคเอมาใช่ไหมโคเอมันก็เป็นหนึ่งใน meta ของทีม arena ใช่ไหม ถ้าเอาโคเอมาตัวเดียวเนี่ย Sakuyo อ่ะปั่นแป๊บเดียวก็ตายแล้วโคเอ ก็เลยเป็นตัวที่เอาไว้ละลายแท้งแล้วกัน แต่ว่าตัว Sakuyo เนี่ยจะเก่งในเรื่องของการตีบอสนะ เพราะว่าอย่างที่ผมบอก Sakuyo มันชอบตัวที่ยืนนิ่งให้ตีเนาะ ซึ่งบอสเนี่ยมันก็ยืนนิ่งให้ตีอ่ะ โดยเฉพาะบอสกิลอ่ะ บอส raid อ่ะ มันยืนเฉยๆ ตัว Sakuyo ก็เราใส่ Sakuyo ไปตัวหนึ่งอ่ะ แล้วก็ให้มันฟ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 ันไปเรื่อยๆ ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน กดแค่ skill main อย่างเดียว ไม่ต้องกด ulti พอเราเล่นจบเกมแล้วอะเรามาดู damage ทีอะไอตัว Sakuyo เนี่ย damage มันก็ขึ้นมาเป็นอันดับ2นะ คือมันจะไม่อันดับ1เพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรมันเลย เราแค่ปล่อยให้มันทำ damage ไหลไปเรื่อยๆซึ่งมันก็เอาไปเล่นกับพวกฮารุอะไรอย่างงี้ได้ เพราะว่ามันตัวตีใกล้เนาะ เล่นกับพวกทาชาก็ได้ เพราะว่าทาชาเนี่ย ต้องการตัวละครที่ไปยืนล้อมศัตรูเยอะๆ ซึ่งไอ Sakuyo ก็ไปยืนฟันหน้าศัตรูตั้งแต่เริ่มเกมอยู่แล้วอะ แล้วตัวมันเก็บ stat ครบ7ปุ๊บมันก็ได้ max damage สูงสุดของตัวมันแล้ว แล้วมันเก็บง่ายไง เพราะว่า ตัวบอสอะจะโดน Sakuyo อะฟันแรงตั้งแต่เริ่มเกมเลย ตัว Sakuyo ก็เลยเป็นแบบเหมือนเป็น sup DPS ที่ทำ damage ได้เรื่อยๆ ถ้าไม่มีใครไปยุ่งกับมัน เราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ดี ในการทำเนาะ Artifact ก็ทำแค่ ทองเม็ดก็พอครับ เพราะว่าเราต้องการ stat base from 2 stat ตั้งแต่เริ่มเกม นอกจากนั้นถ้าท่านทำเยอะกว่านั้นก็คือทำให้ตัว Sakuyo เนี่ยอึดขึ้นเฉยๆ ไม่มีอะไร ก็ประมาณนี้สำหรับตัว Sakuyo เนาะ ไม่มีอะไรมากครับ คลิปนี้มันตัวนี้มันไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะ เพราะว่าเราไม่ค่อย คือมันไม่ใช่ตัวแบบตัว core ไม่ใช่ตัวที่ ให้ทุกคนเปิดหรือว่าเป็นตัวที่ น่าจัดแบบน่าจับจองอะไรเงี้ย คือมันมีก็ได้ไม่มีก็ไม่เป็นไร คือมีก็ดีอ่ะ ตัวนี้เนาะ Sakuyo ร่างจิ๋ว Sakuyo จิ๋ว ดูดาบมันสิ ดาบมัน อ้าว ผมลืมให้ดูไอ้นี่ใช่ไหม โมเดลของ Sakuyo เนาะ เนี่ยโมเดลมันตัวจิ๋วตัวเล็ก นึกว่าโดนกรอกยาอะโพโลซิน 4869 เนี่ย ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น Sakuyo บอกเนี่ยตัวกระจิ๋วเดียวเอง ดาบมันใหญ่กว่าตัวมันอีก ตัวเล็กแค่เนี้ยแสบนะบอกก่อน ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Sakuyo เนาะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
이것이 짐이 베푸는 자비니라. 그저 굴복하고 울부짖거라.